สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้ผอ.น้อยลงคลิปวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาเน้นย้ำ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้สูงอายุ ค่ะที่ห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณนี้จะครบหกสิบปีในปีงบประมาณหน้า การลงทะเบียนผู้สูงอายุเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สอง กันยายนสองห้าศูนย์หก ท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์หกเดือนนี้เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนสุดท้ายในการขึ้นลงทะเบียนแล้วนะคะหรือผู้สูงอายุที่ให้ตัวเองหกสิบปีแล้วแต่ยังไม่มาลงทะเบียนค่ะมาลงทะเบียนได้แล้วนะจ๊ะค่ะเอกสารหลักฐานค่ะเช็คตัวเองค่ะมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนะคะค่ะต้องไปลงทะเบียนที่ภูมิลำเนาที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ะถ้าท่านได้รับค่าตอบแทน ในส่วนนี้จะขาดคุณสมบัตินะคะค่ะเช็คตัวเองให้ดีสิ่งที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารนะคะเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาสำหรับท่านที่โอนเงินเข้าบัญชีได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นตรวจสอบ เลขที่บัญชีธนาคารด้วยนะจ๊ะว่า เลขที่บัญชีสมุดบัญชีของท่านเป็นปัจจุบันไหมโดนปิดไปแล้วหรือยังบางธนาคารบางธนาคารปิดบัญชีโดยที่ไม่ได้แจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบอันนี้ก็เยอะนะคะเยอะเหมือนกันเช็คตัวเองให้ดีเอกสารหลักฐานไปลงทะเบียนได้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์หกช่วงนี้ช่วงที่สองเปิดรับลงทะเบียนไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะคะ ค่ะ อย่าให้ตัวเองเสียสิทธิ์ ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณนี้ จะครบ หกสิบ ปีในปีงบประมาณหน้า แล้วจะได้ช่วงไหน บางท่านถามมาเยอะค่ะ ครบ หกสิบ ปีในปีงบประมาณหน้า ครบ หกสิบ ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพกันเลยนะคะ ค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติม ผ่านคอมเมนต์มาได้เลย ส่งคำถามมาได้เลย ส่งวันเดือนปีเกิดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวผอ.น้อยจะคำนวณให้ว่าจะท่านจะลงทะเบียนในช่วงไหนกันนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ